โอเคนะผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่องดอนเมืองโจ๊กเกอร์กันนะครับผมก็วันนี้นะครับผมเราอยู่กันในทริปสงกรานต์ครับผมกับแก๊งดอนเมืองโจ๊กเกอร์นะครับผมก็วันนี้เนี่ยทุกคนผมจะไปก่อนเพื่อนกันนะ เพราะว่าผมเนี่ยขึ้นเครื่องวันที่ 9 แล้วคนอื่นมาวันที่ 11 กัน ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นวันของผมเว้ยแล้วผมจะถ่าย vlog ให้ดูกันทั้งวันนะครับผมโอเคครับเราไปดูกันเลยดีกว่า
เอาละครับวันนี้ครับทุกคน ผมเพิ่งตื่นครับ วันนี้วันที่ 10นะครับไปก่อนทุกคน เจอกันครับ
ตอนนี้เราถึงที่สนามบินกันแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้ครับผมเราขอไปหานีจังกันก่อนนะครับผมไม่รู้ว่านีจังอยู่ตรงไหน นะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมเรากำลังจะไปขึ้นเครื่องบินกันนะครับ โอเคครับผมเราไปกันเลยดีกว่าไม่ได้ถ่าย นะครับผมเราจะขึ้นเครื่องบินกันนะครับเราจะไปดูกันดีกว่าผมจะเป็นคนถือ เครื่องบินคนแรกนะครับผมไปดูกันดีกว่าครับ ตอนนี้เราอยู่กันบนเครื่องบินเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตอนถึงกันเลยดีกว่านะครับ ง่วงมาก
โย ออกบ้านแล้วครับผม จะไปกินข้าวต่อ ป่ะ เบ้ มา มัน มาถึงร้านอาหารแล้วครับ กินข้าวก่อนเด้อกินข้าวก่อน
คือตอนนี้นะครับผมก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นของโมพรุ่งนี้โมก็จะมาพรุ่งนี้ นะครับผมเจอกันครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ สนามบินแล้วนะครับผมแล้วผมกำลังจะไปบ้านของเพื่อนผมนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นโมใช่พรุ่งนี้โมจะมาถ่ายคลิปแทนเรานะครับผม โอเคเจอกันครับผมขอพักผ่อนก่อนเจอกันฝันดีครับ
กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เดินทางต่อ
ตอนนี้เราอยู่ MRT หมอชิตเรามาลงหมอชิตเราก็ รอพี่แอมมา ตามนัด
เอาละครับ ผมเพิ่งตื่นครับ ผมเดินทางมาไกลมาก ตอนนี้ถึงกรุงเทพแล้ว ผมต้องไปถึงที่พักก่อน ไปละ
มันไม่มีสีเลย มันต้องไปลงกรุงเทพอภิวัฒน์
เออใช่ต้องลงกรุงเทพอภิวัฒน์พี่เลส
พี่เลสมันต้องไปกรุงเทพอภิวัฒน์ไม่ใช่จตุจักร
ใช่ใช่แล้วก็เนี่ยต่อสี่ต่อมาถึงนี่เลย
ต่อไปทางไอ้สันกำไอ้กำแพงเพชรอ่ะ
เออ
เดี๋ยวผมไป
ครับถึงแล้วถึงแล้วนะครับถึงแล้ว นี่ครับอันนี้แฟนนนดีซีโร่นะครับนี่ อันนี้ใคร แล้วเราก็ฟังเพลงกันนะครับ เดี๋ยวรอทุกคนมาครบนะครับ โย่รอโชว์มา แบบ
มาแล้วครับเพื่อนๆมาช้าหน่อยแต่ชัดเจน
ดูเลขที่มันวิ่งดิลูกที่มันวิ่งอ่ะ
รถเพื่อนกูแซงให้ดิ้นดิเงินมึงทำไม่ได้ส่วนใหญ่มึง
ทำได้แต่ขิงดิ พอก่อนนะฮะ
Yeah.
เอาละครับรอทุกคนมานะครับ
ไปครับ
เอาละครับผมรวมตัวโรงแรมแล้วนะครับ
มีลิงสายพันธุ์หนึ่งที่ต่างจากลิงชนิด
อะไรมึงเนี่ย
รวมตัวโรงแรมแล้ว
หิวกินอะไรได้บ้างหิว
กินมาม่า
นี่ขนมขาไก่รสไก่ของไทย
ตื่นโน่โน่ตื่นโน่
5 โมงแล้ว
โน่5 โมงแล้วโน่
เขาเพื่อนอะไรนะ
ตื่นแล้วโน่5 โมงแล้ว
เร็วโอ้ยเพื่อน
5 โมงแล้วเพื่อน
แล้วตอนนี้ครับตอนนี้แบบชุลมุนวุ่นวายนะครับ ตอนนี้ มีคนกำลังล้างหน้านะครับ นะครับ ขอกินข้าวเสร็จก่อนนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ ทุกคนเขากำลังกินข้าวกันอยู่นะครับ
นี่ครับผมฝันร้ายลงทานครับผมฝันหวานลงเลี้ยงจะไปวิจารณ์ในเจล
เดี๋ยวรอไปดูหนังครับทุกวัน นะครับอันนี้เรากำลังจะไปดูหนังนะครับ
หนังเรื่อง
หนัง
เมื่อพระงาน live action
อันนี้ มายู่ครับมายู่
ปีศาจสุพรรณ
ครับอันนี้ปีศาจลำพูน
ปีศาจลำพูน
สมุทรปราการ ไม่แต่ลองจากแท้ gennoring
โบ
บ๊ายบาย
เวลาขึ้นรถ
กล้องมาที่ผม
เวลาขึ้นรถแล้ว
ถึง อะไรนะ ถึงอะไรนะพี่
เมเจอร์ซีนิเพล็ก
เมเจอร์ซีนิเพล็กครับ
จะเป็นเกมเหมือนว่า ตัวเราแทนด้วยแก้วค่ะ แล้วจะมีของตกลงมา ก็คือให้เราวิ่งเก็บ จะมีตัวเลมอนเนดกับเมเจอร์จะได้ 20 คะแนนค่ะ ตัวเลมอนกับน้ำแข็งจะได้ 10 คะแนน อันนี้คือ point กำหนดว่าเราเล่นถึงไหนจะได้รางวัลคืออะไร
เฮ้ย คืออะไร โอ้ ผิวผิวผิว
เพื่อนเพื่อน อย่าเพิ่งเก็บอากาศเพื่อน
โมระเบิดโมยควาย
โมไม่อย่าย่อแต่ตัวโมไม่ย่อ
ขาไปเลยเอาขากันหมดเลยไม่ต้องเอาตัว อะไรนั่นแหละเดินไปหมดเลย
มันจะได้500ยาก
เออ500ยากเนาะ
ไม่เต็ม20ก็ได้
น้ำหนึ่งแก้วโม
ไม่ฟิวปีหนึ่งนิ่งเลยเพื่อนกูนิ่งเลยเพื่อนกูนิ่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยโหดจัดโหดจัดเฮ้ยระเบิดระเบิด อุ้ยโหดจัดเอ้า
เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบ
เฮ้ยหลบ อันนี้มาช้าๆนะ ไม่ขยับไปไหนด้วยนะ นางอิมไม่ดีนางอิมเอา
แย่แล้วแย่
เฮ้ยแย่แล้วนางอิม
จะต้องอุ้ย
ฮัลโหล
อันนี้ใส่แว่นอยู่ปะเนี่ย
เอาละครับผมดูหนังกันเสร็จแล้วนี่
วันนี้เราจะไปตามกุฏิวะ
ไม่ที่นี่ยังไม่นอน
วันนี้เราจะไป
ไปไหนครับ
ตันไหนวะ
ตีน้อย
ตีน้อย
ไปกินตีน้อยเสร็จแล้วเราก็
จะกลับโรงแรม
กลับโรงแรมกันนะครับ
ผมเราจะไปกินตีน้อยพูดไง
พาวิชั่นหมุน
ไป
ขอหนึ่งประโยคให้กับ
ดูจบนะครับก็แรกๆก็ง่วงนะครับหลังๆก็สนุกอยู่นะครับ เอาไป3 เต็ม 10
โอ้โหยังไม่ให้เอาคุณเท่าไหร่ครับ
ของผมให้10 เต็ม 10ครับเพราะผมเล่นบ้านบอล
ไม่เล่นบ้านบอลมึงอะ
10 ทับ 10ครับ
เพราะว่า
สนุกสุดๆสุดยอดเหนื่อยมากเลย
สนุกคือดูหนังน้ำลายเต็มแขนกูเลย อันนี้คุณเท่าไหร่ครับเท่าไหร่พอไหม
แมว
เท่าไหร่
กูไม่ดูเรื่องนูหลับ
ไอ้นี่ก็ไม่รู้กับเขา ไปอันนั้น
เรียกรถ10 คน
คุณเท่าไหร่คุณเท่าไหร่คุณให้เท่าไหร่
ผมให้8
เพราะว่า
บ้านบอลสนุกครับ
บ้านบอลไปแล้วอ่ะมึงอ่ะ
บ้านบอลเท่าไหร่
ผมให้หนัง5 คะแนนครับ
บ้านบอล
บ้านบอลผมให้100เลยครับ
เอาละครับวันนี้กำลังกินตีน้อยนะครับนี่ครับยังซัดอยู่ครับดู นะครับยังเหลือเป็นปูนอ่ะ ก็นี่ครับ กล้อง vs กล้อง
โอ้โหสวัสดีครับ
vs GoPro
โกโปเหรอวะ
ไม่ใช่
โกโป
อันนี้ตัวนี้เป็นไงบ้างครับ
มึงสัมภาษณ์กูไปเองนะ
ใช่เหรอ
เอ้ยมึงยกให้กูหน่อยดิยโม ไม่ใช่สีดำอ่ะ
อิ่มยังครับอิ่มยัง
ยังไม่อิ่ม
อิ่มสาหร่าย
อิ่มค่ะอิ่มมาก
อันนี้ครับผมฝันร้ายกวนอิมนะครับ
ฝันร้ายกูเนี่ย
อันนี้ครับเริ่มอิ่มแล้วนะครับอาการของคนอิ่มนะครับจะเริ่มเหม่อมองสิ่งข้างๆรอบๆตัว จะเริ่มกินช้าลง นี่คือประเภทคนเริ่มอิ่มนะครับ อันนี้ครับผมประเภทคนยังไม่อิ่มนะครับจะเริ่มหาอะไรกินมาใหม่เรื่อยๆนะครับผม ร้อนร้อนร้อนนี่ครับผมจะเริ่ม
บ้านกูไม่ได้เรียกกินอ่ะบ้านกูเรียกยัดหายอ่ะ
เอาละครับ ตอนนี้สภาพแบบสภาพอิ่มจัด สภาพแบบคนอิ่มจัดอะ
เหี้ยสงกรานต์โคตรฟินอ่ะไม่ย่า
สภาพแบบอิ่มจัดอะ
ใคร
อันนี้อิ่มยัง
รอชีสอ่ะ
โอ้
ครับผมเจอรี่ครับฝันร้ายเจอรี่ครับนี่ครับผมเน้นๆครับดูผมนะครับ
เริ่มอิ่มละ
ร้อนไอ้เหี้ย
กินต่อได้อยู่นะ
โอ้โหโคตรอร่อยครับทุกคน ฝันร้ายเจอรี่
ผมบอกให้ฟังนะเว้ย ไอ้เหี้ยผมโคตรอิ่มแต่ไอ้ที่นี่แดกชีสไป53เท่าไหร่นะ53ป่ะ
สั่งชีสเพิ่ม
55มันแดกชีสไปคนเดียว55ถ้วย ดู ส่วนนี้ไปแล้ว อันนี้ไปยัง
ไปแล้ว
ไปแล้ว ก็เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ไหม พรุ่งนี้ได้ไหม เดี๋ยวเก็บภาพเล็กๆน้อยๆตอนนั่งโรงแรมมาฝากแต่ว่า ทีนั้นก็
รองเท้ากูอยู่นี่ไงอะรองเท้ากูอยู่นู่นนะ
ฝากแค่นี้ครับเอาไว้เจอกันที่โรงแรมไปแล้วบ๊ายบาย
เอาละครับอันนี้ก็เป็นวันที่12แล้วนะครับ12นี้ผมเพิ่งตื่นมาครับแล้วก็ มีคนมารวมตัวแล้วนิดนึงและนิดหน่อย รวมตัวแล้วนิดนึงและนิดหน่อย เนี่ยครับตอนนี้ไปดู Minecraft ไม่จริงจังเท่าดูมิสเตอร์บีนนะครับ
นะครับผมตอนนี้เราทำ
สวัสดีครับชาวฟีฟ่าชาว
อันนี้พี่ทำอะไรครับอันนี้คือเราทำอะไรอยู่
เราดูครับดูเนี่ย
ไอ้
เรามาดูครับ gennoring ครับรู้จักไหม gennoring
นี่ทำอะไรครับ
Grimace Shake ครับเคยเห็นไหม Grimace Shake แมคโดนัลล์ ลองเทียบครับเทียบ
ไม่มีไอเทนะครับทริปนี้
ไม่มีครับ
แต่ว่ามันมีมันทุกสถานการณ์ เห็นแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
เฮีย ใครบอกนัดไปมึงวะ
ครับเดี๋ยวว่าเราจะไปไหนครับคุณโน่
เราจะไป MBK ครับผม
ไม่เราจะไปไหนครับคุณโน่
เราจะไป MBK ครับผม
ไปทำอะไรครับ
ไปสยามเราจะไป
เพื่อไปหาพี่ป๊อปนะครับ
ครับ
นะครับ
กูแดงว่ะเฮ้ย
ไหนบอกคนดูเจอกันสยามครับ
เจอกันสยามครับผมจบ
ไม่ จุ๊บดิจุ๊บ ฟันเหลือง
ฟันเหลืองด้วย
ไม่ใช่ก็จะปฏิบังอะไรเฮ้ยผมตกเด็ก
เอาละครับอันนี้คือข้าวเช้าผมนะแต่ตอนนี้ ข้าวเย็นแล้วครับเวลา ประมาณนี้เวลา
5 โมงครับ
5 โมงครับ
นี่ผมกินไม่3ถ้วยครับ
ข้าวจีบัง แล้วกินเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ
นี่คืออะไรคือกินเหมือนกันคืออยู่คนละร้าน
ครับเดี๋ยวผมจ่ายตังค์ก่อนเช็คบิลก่อน
มึงไม่ได้เจาะหัวหรอ
เดี๋ยวพาเฟรมไปกินซานตาเฟ่ต่อนะครับ
ปะ
เดี๋ยวคนที่อยากกิน ขอตัดภาพไปซานตาเฟ่เลยแล้วกันนะ หมดไหม
เขาจะมองเราทำไมวะ
ฮะ
เราหลอกอ่ะเราหลอก
ไม่หรอก
อ่ะ my handsome
กินอันนี้พอแหละ
2 hours later.
มันรอสติ๊กอีกมันได้สติ๊ก
ก็คือเจอออกมาแล้ว ไม่ ไปไปทิ้งกาแฟมันเนี่ย
แล้วโชว์ก่อนไอโชว์กำลังจะมา
ดีก่อน
ไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวจะไปเล่นอะไรครับ
เล่น
บอร์ดเกม
ครับบอร์ดเกม
บอร์ดเกมก่อนใช่ไหม
ไอเฟรมมันไม่เข้าอ่ะ
อะไรธุรกิจนะ
เออ
แล้วก็ไปบอร์ดเกมด้วย
เฟรมทำท่าพี่เลสทำเสียง
ไม่เอากูมึงเลยเอาไป
เฟรมทำท่าโน่ทำเสียง
ไอ้โน่ทำเสียง
เต็งเต็งนี่ ว้าว
ปิดกล้องครับไปเจอบอร์ดเกมด้วยกันเลย
อะไรก้นอิม
เอาละครับถึงแล้วครับมาเล่นบอร์ดเกมที่เดิม
วันนี้มาเล่นบอร์ดเกมครับบอร์ดเกมอะไรก็ไม่รู้11 คนรอดู
ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศมาให้ อ้าวจุ๊บ
หมาป่าครับเลือกฆ่าคนหนึ่งคนครับ
พี่โถตายรู้แค่นั้น
ปกป้องพี่โถด้วย
ปกป้องกูด้วย
เสียลืมตาครับ เลือกตรวจสอบชาวบ้านหนึ่งคนครับ
ขอมันมา
เสียหลับตาครับบอดี้การ์ดลืมตาครับ ปกป้องคนหนึ่งคนครับ
ขอบคุณนะ
บอดี้การ์ดหลับตาครับ เจจูลืมตาครับเจจูเตอร์ครับ
ขออนุญาตเจจูได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อันนี้เจจูเหรอ ใครพูดมา
เฮ้ยโลพูดมาเหรอ กูได้กินเจจู
spellcaster หลับตาครับ
เจจูปิดตาไปแล้ว
ลืมตาได้ครับ
แม่งจะว่าหลับตามีคนขโมยนักเก็ต
เรา
หลับตามีคนขโมยนัก
ใช่เหรอเงียบปากเงียบปากมึงเงียบปาก
เมื่อคืนครับไม่มีการตายเกิดขึ้นครับ
อุ้ย
แล้วไม่ถูก
เสียเพื่อ
มันโง่เป็น caster
แล้วใครพูดได้อะ
พูดทุกคนอะไรของมึง ไม่
ครับวันนี้เล่นบอร์ดเกมเสร็จแล้วนะครับไอเฮียโชว์ครับ
สวัสดีครับ
ก็เฟเมอร์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ผมใส่แว่นตาดำไม่ใช่อะไรนะครับ ตาช้ำครับ
เพราะว่ารักใครบางคนครับ ไอ้กอนเลยคือสมองเนี่ย
ครับนี่เรามาเดินสยามนะครับนี่ มาเดินสยามเนี่ย เราจะกลับไปแล้ว กูอยากไปกินสมูทตี้ตรงนู้นน่ะ
น้ำคิตตี้
นี่ครับซื้อมาจากเซเว่นครับเป็นน้ำคิตตี้ครับน่ารักใช่ไหมเดี๋ยวลองกินดู เป็นไรไหม สวัสดีค่ะ เรนอยู่ไหน เฟรมเรนลองกินดูน้ำคิตตี้ เรน
ลอง
เป็นน้ำคิตตี้
ลูก
เหี้ย ไม่โถ คืออะไรวะ
น้ำคิตตี้ กินแล้วเป็นคิตตี้
ฮาลูก
ลอง ยูโร เอาโม
พูดเล่นเล่นแก้มแล้วแหละ
ยูโร
นี่นะครับ นี่คือสภาพในห้องนี้ครับเปิดเพลงได้เปิดเพลง นี่คือสภาพห้องนี้นะครับ
อยู่ซ้ำๆอะไรหมดไปไม่รู้อย่าซองยอมยอมเจอช้ำๆและกินน้ำหอมอยู่บนที่นอนไม่ใช่ว่าใครทั้งนั้นก็พอมันเป็นตอนที่นอนด้วยกันตอนที่เราจะลำกันใต้แสงจันทร์หมอยทอด หมอยทอดเธอครั้งแรก
หัวใจต้องในประเทศอ่ะ feel ต้องในประเทศอ่ะคิดว่าเธอจะร้าย
หัวซาตาเธอคงคิดว่าผมคนนี้มันไม่
ไม่ปิดไฟไฟเลยมันควรจะอยู่กับที่ไม่ควรเป็นภาระเกินเกินยาวแต่มองอะไรไม่ตามนั้นรักไฟไม่เป็น
ในการเธอสมมติซาซาแต่อยู่คนเดียวเจ้าคือใจให้พี่กอซาเธอช่วยไปฟังที่หูเธอเป็นของฉันตอนอยู่กับเธอมันโรคทั้งใบมันกังลงบอกรักเธออยากให้พูดไม่เป็นรักนี่แค่วอร์มนะไอ้เพลงดูก่อนลงไปบนฟ้าก็มีแต่หมอกควันอย่าคงศรัทธากับคำว่ารักสุดท้ายก็รอกัน อะไรจะพูดอีกไหมเธอก็แค่บอกมาข้อความที่อยากจะบอกไปให้คือคำว่าบอกลา
อ๋อย่อย่อ โอ้กูเดิน
เฮ้ยสงสารเลยว่ะอ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ยมันนั่งอะไรตรงนี้เนี่ย
ไม่รู้เป็นไรวะ พ่อมึง
เอาละครับวันนี้วันที่13แล้ว วันนี้มาวันที่13แล้ว นี่ดีซีโร่นะครับดีซีโร่ แล้วพี่แอมวันที่13ครับ ฮะ
มาโยริ
อ๋อหรือว่าเมโลดี้บอกเลยโดนแล้ว เนี่ย เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนข้างล่างแล้วกันหรือพี่โทรมา เอาละครับอันนี้ผมกำลังนั่งไปหา พี่จิมกับพี่แซมนะครับนี่เจเลอร์แล้วก็มี โน่ครับตอนนี้กำลังไปหานะครับ เดี๋ยวไปรอเจอที่พี่จิมเลยนะ
ถ่าย vlog เหรอ
ใช่
อะไร เด็กแก๊งดอนเมืองเหรอ
ใช่
อะไรเหรอ
แล้วผมถ่าย
พูดเข้ากล้อง
ไม่เดี๋ยวตัดออกได้
ไม่ตัด
ใช่นะใช่คนนี้ใครเนี่ย
สวัสดีครับเจอรีครับ
ทำไมแต่งตัวเอาหน้ากว่าคนอื่นเลยวะ
ฮะ สงกรานต์ไง
ผมไม่รู้
ไอ้ชาโดนเด็กยิงเหี้ย
เรามาญี่ปุ่นอ่ะคือเราต้องให้เกียรติเขา
โซเดียมนะโม
วางเลยพี่
ฮะ สวัสดีครับ
ครับถึงงานแล้วครับถึงงานแล้ว
วันนี้เป้าหมายของเราคือจะไม่เปียก
นะไม่โถ
ฮะ
นี่ไงเวที
มีแค่นี้กูถามจริง มีแค่นี้ มีแค่นี้ ได้แล้ว
เป็นไงบ้างครับ
สนุกครับสนุกมากเลยเนี่ยดู
น้ำสงกรานต์สนุกหรือ
น้ำสงกรานต์ครับ สาวสวยครับ จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงการที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก
ไม่ได้น้ำคันบ้างเลยเหรอ ไฟโคตรสวยอะ
ในเวลากลางคืนแบบนี้ความที่ฉันมันสมบูรณ์ไปฉันไม่ชอบที่เป็นแบบนี้แต่มันก็ยากที่หยุดความคิด Every time you say like this ครับผม ฟังปันเสร็จแล้วนะครับ
ครับผม
นี่
ที่รักของเราเลย
เดี๋ยวเราไปเล่นสีลมต่อนะครับ
ที่ไหนนี่ แบบไปใช่ไหม
เอาละครับ วันนี้วันสุดท้ายนะครับ คือสภาพคนแบบไม่ไหวกันแล้ว
ไม่ไหวกันแล้วคือใครวะ
ก็แบบแต่ละคนจะกลับบ้านกันแล้ว
ตายังไม่ตื่นเลย
ผมไม่ไหวแล้วนี่ห้องหรือรังหนูครับเนี่ยผมบอกเลยนะ
รังหนู
ตอนนี้ก็คือ
อุ้ย ไม่ก่อนละ
มีผมมีโชว์แล้วก็มีฮาร์เลย์เจเลอร์ที่ยังจะอยู่ต่อ
รถ first class ไม่เหลือละ
อ้าว
แล้วก็
ธรรมดาธรรมดาไม่นั่งตายเลย
แล้วกูรับเนี่ย
นั่นแหละ
ผมคงต้องปิดคลิปแล้วครับเพราะว่า ทุกคนเขาจะกลับกันหมดแล้ว
กูจะกลับ
ไม่มี มันมีแต่อาราคาข้างบนอ่ะอาราคานะอาราคาเลยแพงอ่ะเอาแล้วเมื่อกี้อาราคา
ครับ ผมทรงเอครับ
ไม่ข้างล่างมันเป็น
เจอกัน
October จ้า
บ๊ายบายบ๊ายบายโน่เพื่อนบ๊ายบายบ๊ายบายพี่เลส มึงใครเนี่ย